จากการที่กองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ขายที่ดินรัชดาให้กับบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ในราคา 1,815 ล้านบาท ทำให้ข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีที่ดินรัชดาดังขึ้นอีกครั้ง ประการแรกคือ เหตุใดจึงมีการซื้อขายที่ดินในราคา 1,815 ล้านบาท แตกต่างจากการขายที่ดินให้กับคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรในราคา 772 ล้านบาท ซึ่งมีคำตอบว่า นั่นเป็นเพราะราคาอสังหาริมทรัพย์ได้สูงขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจและความเจริญของประเทศ โดยการขายที่ดินให้กับคุณหญิงพจมานเกิดขึ้นเมื่อปี 2546 หรือเมื่อ 8 ปีมาแล้ว ส่วนคดีที่ดินรัชดาที่ศาลฎีกานักการเมืองตัดสินให้พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีความผิดและลงโทษจำคุก 2 ปีเมื่อปี 2551 เป็นคดีที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงหลายประการ เริ่มตั้งแต่ผู้ที่ทำสำนวนการสอบสวนคดีที่ดินรัชดา คือคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ที่ถูกแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารที่ลงมือยึดอำนาจรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ซึ่งทำให้คดีนี้ไม่แตกต่างจากคดีทางการเมือง โดยตำรวจสากลซึ่งไม่มีส่วนได้เสียกับประเทศไทยก็ไม่ออกหมายจับพันตำรวจโททักษิณตามการร้องขอของรัฐบาลชุดที่แล้วเนื่องจากเห็นว่าเป็นเรื่องทางการเมือง ส่วนการตัดสินคดีมีการตั้งข้อสังเกตว่าจากการบรรยายฟ้องของโจทก์คืออัยการ การไต่สวนพยานของศาลและรายงานของคตส.สรุปได้ว่าการซื้อขายที่ดินตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเป็นการดำเนินการของคุณหญิงพจมานเพียงคนเดียวโดยพันตำรวจโททักษิณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่พันตำรวจโททักษิณเป็นเพียงผู้ยินยอมให้คุณหญิงพจมานเป็นผู้ประมูลซื้อขายที่ดินเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อรับฟังข้อเท็จจริงได้ตามนี้พันตำรวจโททักษิณจึงไม่มีความผิดตามกฎหมายเนื่องจากพันตำรวจโททักษิณซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้มีส่วนรู้เห็นยินยอมต่อการกระทำของภรรยา แต่ศาลกลับไม่เห็นเช่นนั้น โดยในคำพิพากษาระบุว่าการที่พันตำรวจโททักษิณอ้างว่าการลงชื่อยินยอมเป็นเพียงการทำตามระเบียบราชการแต่พันตำรวจโททักษิณก็ไม่มีหลักฐานมาแสดงให้เห็นว่าไม่มีส่วนรู้เห็นต่อการซื้อขายศาลจึงตัดสินให้พันตำรวจโททักษิณมีความผิด
ที่มา ที่หนึ่งอ้างว่าการลงลายมือชื่อให้ความยินยอมแก่จำเลยที่สองในการทำสัญญาซื้อขายที่ดินพิพาท เป็นเพียงการปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบราชการนั้นเมื่อจำเลยทั้งสองไม่มีพยานหลักฐานใดมาพิสูจน์ให้เห็นว่า จำเลยที่หนึ่งไม่ได้รู้เห็นยินยอมด้วยในการที่จำเลยที่สองดำเนินกิจการตามมาตรา100แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 เพื่อแก้ตัวให้จำเลยที่หนึ่งพ้นผิดตามมาตรา 122 วรรค 2 เช่นนี้ องค์คณะผู้พิพากษาจึงมีมติด้วยคะแนนเสียง 5-4 ว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติมาตรา 100 อนุ 1 ซึ่งต้องรับโทษตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 122 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542
หลังจากที่ศาลฎีกานักการเมืองตัดสินคดีแล้วมีการนำคดีดังกล่าวไปฟ้องร้องต่อศาลแพ่งโดยศาลแพ่งพิพากษาว่าการซื้อขายที่ดินรัชดาเป็นโมฆะโดยให้คุณหญิงพจมานคืนที่ดินให้แก่กองทุนฟื้นฟูและให้กองทุนฟื้นฟูคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยให้แก่คุณหญิงพจมาน ในเรื่องนี้นายโสภณเพชรสว่างอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่า ในเมื่อศาลตัดสินให้การซื้อขายที่ดินเป็นโมฆะพันตำรวจโททักษิณจึงไม่น่าจะมีความผิด ฉะนั้นจึงควรมีการรื้อฟื้นคดีที่ดินรัชดาขึ้นมาพิจารณาใหม่ เนื่องจากตามหลักกฎหมายทั่วไปในคดีที่ถึงที่สุดแล้วหากข้อเท็จจริงในภายหลังเปลี่ยนแปลงไปก็สามารถรื้อฟื้นคดีขึ้นมาพิจารณาได้อีกครั้ง เช่นคดีเชอรี่แอน แต่คดีที่ดินรัชดาเป็นคดีของศาลฎีกานักการเมืองจึงไม่มีกฎหมายบัญญัติเอาไว้จึงยังไม่สามารถรื้อฟื้นคดีได้ณขณะนี้แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นคณะกรรมาธิการการยุติธรรมของสภาผู้แทนราษฎรควรหยิบยกกรณีดังกล่าวขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา แม้ศาลจะตัดสินคดีที่ดินรัชดาเป็นคดีเด็ดขาดไปแล้วแต่คดีดังกล่าวยังมีข้อสงสัยอยู่มากโดยเฉพาะการถูกครหาว่าเป็นคดีทางการเมือง ฉะนั้นการพลิกคดีมาพิจารณาใหม่น่าจะเป็นหนทางหนึ่งของการสร้างความยุติธรรม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความปรองดอง บุรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN รายงาน